วันนี้แบบ นี้เซ็นสำเนาถูกต้อง
บ้านเลขที่ตามบัตรใช่ไหม
ตามบัตรก็ได้พี่ยังไม่ใส่ตามบัตรก็ได้แล้วแต่พี่อ่ะ เดี๋ยวให้น้องดูในระบบให้ก่อน เข้ามาที่บัตรนายหน้าของฉันกดยืนยันค่ะ
กดยืนยัน
รอแป๊บนึงลองดูไปไหนละนี่นี่นี่ได้แล้วอันนี้บัตรประกันชีวิตอันนี้บัตรวินาศภัย กดไปที่บัตรวินาศภัย มันก็จะมีข้อมูลบัตร นี่ไงพี่เราต้องกดอันนี้เห็นไหมมันมีอันนี้ขอยื่นอันนี้ยืนยันติดสังกัด
เลขที่นี่เนาะ วันนี้เป็นวันที่ดีมาก วันนี้มาเบิกเรื่องเบิกชัยด้วยเซ็นเข้าสังกัดศรีกรุงโบรคเกอร์
นู่นนู่นนู่น
เออมีพยานครับพยานกิตติมศักดิ์เออให้เป็นพยานเลยนะ คนอื่นเป็นพยานไม่ขลัง
นี่นี่นี่แล้วก็
อันนี้เป็น
ยืนยันยืนยัน
แต่ที่ดู
ใช่ โอเคแล้วก็ไปที่บัตรก่อนนี่เห็นไหม ใบอนุญาตพี่มีกี่ใบพี่ก็ไปที่ใบอนุญาตทั้งหมดพอกดมาแล้วมันจะมีสองใบเห็นปะนายหน้าชีวิตนายหน้าวินาศภัยในนี้มันจะมีบอกว่าบัตรหมดอายุเมื่อไหร่มันจะมีสรุปให้ว่าวันนี้พี่อบรมแล้วสิบสองชั่วโมง
มาแล้ว
โอเคอ่ะ
ยืนยันตัวตน